ทำบุญเก็บไว้ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ก็จะมีอยู่ เห็นไหมครับเกศ หูแขนฐานเนี่ย มีมิติความโค้งเห็นไหม นี่
องค์นี้เก่าถึงยุคนะครับ พิมพ์วัดเกต ไม่ล้าง นะครับองค์นี้ ได้เห็นสภาพเดิมๆ งดงามมากครับ